ปกติเราจะมีมุมมองว่าประกันสุขภาพมันจะได้ใช้เมื่อเราป่วยเท่านั้นเพื่อนๆว่าจริงไหมครับ ต้องป่วยถึงจะได้ใช้ ถ้าเรามีประกันสุขภาพแต่เราไม่ป่วยยังไงเราก็ไม่ได้ใช้ แต่ Product ของ อลิอันซ์อยุธยาจะมีจุดเด่นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินไหน จะเป็นแผนแบบใดนะครับ ต่อให้เราไม่เจ็บป่วย มันก็จะมีส่วนผลประโยชน์ที่เราสามารถใช้ได้ คือในส่วนของจ่ายค่าตรวจสุขภาพประจำปีและวัคซีน ตรงนี้ต้องบอกว่าจริงๆบริษัทอื่นก็มีนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะมีในแบบที่มันสูงๆเท่านั้น ถ้าเป็นแบบที่วงเงินไม่ได้เยอะมาก เขาอาจจะไม่ได้ใส่ผลประโยชน์ตรงนี้ลงไป แต่จุดเด่นของ อลิอันซ์ นะครับ ทุกบริษัทผมย้ำนะ มีจุดเด่นหมดนะครับ ที่แตกต่างกันนะ แต่ถ้าเป็นของ อลิอันซ์ นะครับ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญเลยก็คือเรามีวงเงินที่ไม่ต้องป่วยก็สามารถใช้ได้ ตั้งแต่เหมาจ่ายที่ถูกที่สุดเลย เราก็ใส่ตัวนี้ให้เลย